สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกผักกาดขาวนะครับ ที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับ ตัวนี้นะครับเรานำ ยอดไปรับประทานแล้วนะครับ เราตัดมาสามารถนำมาปลูกนะครับ ต่อยอดได้อีกนะครับทำแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ยอดแตกออกมาสวยงามเลยครับ มาครับผมมีวิธีการทำอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ
Audio Jungle.
นี่เลยนะครับ ก็เป็นผักกาดที่ผมเพิ่งซื้อมาจากตลาดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะฉีกอันที่เสียออกนะครับ แล้วก็จะหั่นผ่าแบบนี้เลยครับ เพื่อนำไปปลูกนะครับ ส่วนยอดเราก็เก็บไว้นะครับ รับประทานครับ ใส่ถุงไว้เลยนะครับ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้นี่นะครับ ที่เราตัดออกมา ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะเอาไปปลูกลงดินนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นหัวผักกาดที่เราทำการตัดมานะครับ เราก็ จะแกะเขาออกนะครับ สักนิดนึง อ่ะนี่นะครับ แกะออกประมาณนี้นะครับ เวลารากเขางอกออกนะครับ เขาก็จะงอกออกตรงจุดนี้นะครับ ผมก็จะฝังดินไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการรดน้ำให้ชุ่มเลย อ่าช่วง ห้าถึงเจ็ด วันนะครับให้ใช้ ฝาแก้วแบบนี้นะครับครอบไว้ก่อนครับ นี่นะครับประมาณนี้เลย นี่นะครับก็เป็นผักกาดหลังจากที่เรานำมาปลูกไว้สามวันนะครับก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ นี่นะครับเพียงสามวันนะครับผักกาดของเราก็เริ่มงอกออกมาแบบนี้แล้วครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันอีกทีหลังจากเจ็ดวันนะครับดูว่ายอดจะออกมางามขนาดไหนนะครับ ก็ปิดไว้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเจ็ดวันนะครับเราถึงจะเปิดแก้วออกรับแสงแดดอย่างเต็มที่นะครับ นี่นะครับก็เป็นผักกาดที่เราปลูกไว้เจ็ดวันนะครับดูครับ ครับแก้วแล้วครับผม เพียงแค่เจ็ดวันนะครับมาครับเปิดพร้อมกันเลย นี่นะครับ ยอดก็จะออกมาสวยขนาดนี้เลยครับเป็นไงครับ อ่าฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะปล่อยเขาทิ้งไว้แบบนี้เลยครับรับแสงแดดอ่อนๆนะครับ เพียงแค่นี้นะครับเราก็จะได้ผักกาดเก็บไว้กินแล้วนะครับผักกาดจากตลาดนะครับเราสามารถ นำมาปลูกไว้รับประทานแบบนี้ได้นะครับต่อยอดได้อีกนะครับเราอย่าไปทิ้งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมันยอดมันแตกใหญ่กว่านี้นะครับผมจะอัปเดตให้รับชมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็เจ็ดวันนะครับก็ยอดขนาดนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ